สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ Nada ก็ยังอยู่ที่กรุงเฮกนะคะ หรือว่า เมืองเดนฮาจ้า เมืองหลวงของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ กรุงเฮกค่ะ หรือว่าเดนฮานะคะ อีกเรียกมีสองชื่อนะคะ นี่นะจ๊ะ Nada ก็มายืนถ่ายรูปตรงกระจกนี้นะจ๊ะ เขาก็เอามาตั้งไว้นะคะ เป็นกระจกให้คนถ่ายรูปอะไรแบบนี้นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ มีทั้งสองข้างนะคะ ข้างหน้าข้างหลังจ้ะ อันนี้ก็อีกข้างหนึ่งจ้า นั่นนะจ๊ะ เขาก็ช่างเอามาตั้งไว้นะคะ พี่น้อง เราก็ได้ถ่ายรูปนะคะ นี่นะจ๊ะ คนเยอะมากค่ะ เราก็จะเดินไปฝั่งนู้นนะคะ พาเดินไปอีกฝั่งหนึ่งจ้า ร้านขายของเยอะมากจ้ะ เดินทั้งวันก็ไม่จบนะคะ ที่เดนฮาค่ะ เพราะว่ากว้างมากค่ะ พอเราเดินไปเราถ่ายวิดีโอไปนะคะ ก็ เดินไม่จบง่ายนะคะ นู่นนะคะ บ้านเมืองเขานะคะ ดีไซน์จ้า อากาศดีผู้คนก็ออกมาเดิน เล่นกันเยอะนะคะ ออกมาเดินช้อปปิ้งกันอะไรกันนะคะ ออกมาเดินตากแดดบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะว่า นานๆครั้งประเทศเขาจะมีแสงแดดนะคะ นะคะ นี่ก็เป็นร้านขายของนะคะ นู่นก็ รถไฟฟ้าจ้านู่นนะจ้ะ สถานีก็จอดลงตรงนี้นะคะ ถ้าไม่มีคนเขาก็ไม่จอดจ้ะ นี่นะคะ Nada ก็จะเดินพาเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ จะไปหาร้านกาแฟจ้า อันนี้ที่เห็นเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็น ที่ขายเสื้อผ้านะคะ ขายเสื้อผ้าขายรองเท้าอะไรพวกนี้นะจ๊ะ นี่นะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ วันเสาร์ก็คนเยอะหน่อยค่ะ วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ คนไม่ได้ทำงานอะไรก็ออกมาช้อปปิ้งกันอะไรกันแบบนี้นะจ๊ะ นั่นนะคะ แล้วก็จะเดินตรงไปทางนู้นนะคะ เสื้อผ้ามีแต่สวยๆจ้ะ ดีไซน์บ้านเขานะคะ แต่ก็ตัวใหญ่ๆค่ะ Nada ตัวเล็กก็บางครั้งก็หาเสื้อผ้ายากเหมือนกันนะคะ Nada ก็จะดูแต่ยี่ห้อซาร่ากับยี่ห้อ H&M มาจ้ะ เขาก็จะมีไซส์เล็กมาบ้างอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะ เสื้อผ้าเราคนไทยตัวเล็กเนาะก็ไม่สามารถที่จะใส่ได้นะจ๊ะ นี่นะคะ ผู้คนก็เดินกันไปมานะคะ บรรยากาศดีดีค่ะ วันนี้จ้ะ มีแสงแดดนะคะ วันนี้มีแสงแดดจ้า สวัสดีจ้า แล้วก็จะพาเดินไปทางนู้นนะคะ นี่นะจ๊ะ วันนี้พามาเที่ยว พามาช้อปปิ้งนะคะ ที่กรุงเฮกค่ะ เมืองหลวงของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าฮอลแลนด์จ้า เนี่ยนะจ๊ะ บรรยากาศดีนะคะ ไม่ร้อนไม่หนาวนะคะ วันนี้ อากาศดีมากจ้ะ ก็เลยชวนกันมาที่กรุงเฮกนะคะ เมื่อก่อนแฟน Nada ก็ทำงานอยู่ที่นี้นะคะ ที่กรุงเฮกนะคะ เมืองหลวง ประเทศเนเธอร์แลนด์จ้า อันนี้ก็เป็นร้านขายขนมนะคะ นี่นะคะ คนขายขนมหล่อๆจ้ะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ คนขายขนมหวานจ้า แล้วก็จะเดินไป ร้านกาแฟกันค่ะพี่น้อง ไปดูร้านกาแฟกันนะคะ นี่นะคะ นู่นนะคะ แสงแดดนะคะ แสงตะวันจ้า คนก็เดินกันไปมานะคะ ก็เหมือนบ้านเราอะจ้ะ ฝรั่งก็เหมือนบ้านเรานะคะ แต่ว่าบ้านเราเมืองหลวงรถจะเยอะจ้ะ แต่ที่นี้ไม่มีรถเลยค่ะ พี่น้องเห็นไหม เขาไม่ให้รถเข้ามาในตัวเมืองนะคะ นี่นะคะ เด็กๆก็เอาจักรยานอะไรมาปั่นกันได้อะไรได้ปลอดภัยจ้ะ ปั่นได้แต่จักรยานนะคะที่ เดนฮานะคะ นี่นะคะ แหล่งช้อปปิ้งเขารถยนต์ไม่สามารถเข้ามาได้นะคะ เว้นแต่คนบ้านที่อยู่ในบริเวณนี้นะคะ จะเอารถเข้ามาได้จ้ะ นั่นนะจ๊ะ คนก็เดินช้อปปิ้งกันนะคะ มีทั้งฝรั่งทั้งคนไทย ทั้งคนจีนนะคะ ทั้งมุสลิมอะไรพวกนี้นะจ๊ะ ประเทศเนเธอร์แลนด์ หลายศาสนานะคะพี่น้อง หลายชาติหลายบ้านหลายบ้านหลายเมืองค่ะ มาอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ คนผิวดำก็มีนะคะ หลากหลายจ้ะ นี่นะคะ เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่ใหญ่นะคะ เป็นแหล่งช้อปปิ้งใหญ่มากค่ะ เหมือนที่อัมสเตอร์ดัมนะคะ อัมสเตอร์ดัมแหล่งช้อปปิ้งก็ ใหญ่มากค่ะ ดีไซน์บ้านเขานะคะ ที่นี้ปลอดภัยอย่างคือว่าไม่มีรถยนต์วิ่งเข้ามานะคะ มีแต่คนเดินเท้ากับมีจักรยานนะคะ แล้วก็ เด็กๆปั่นจักรยานอะไรกันอะไรแบบนี้นะจ๊ะ นั่นนะคะ คนปั่นจักรยานนะคะ เราก็ได้เดินออกกำลังกายไปด้วยค่ะ ดูของ สวยๆงามๆไปด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งจ้า อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์นะคะ ใครมาก็มาถ่ายรูป ตรงนี้นะคะ นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นเหมือนหัวคนนะคะ เหมือนหัวกะโหลกคนอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ดีไซน์นะจ๊ะ นั่นนะคะ Nada ก็ไปยืนถ่ายรูปด้วยค่ะ แหล่งช้อปปิ้งนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์จ้า กรุงเฮกค่ะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเดนฮานะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนตัวการ์ตูนเหมือนมดเหมือนตัวมดอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็ทำไว้นะคะ คนผ่านไปผ่านมาก็ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปกับ นี่นะคะ สัญลักษณ์เนี่ยจ้ะ นี่นะคะ เดินไปจ้า ผู้คนก็เดินกันไปมานะคะ แหล่งช้อปปิ้งเขาก็หลากหลายดีไซน์จ้ะ นี่นะคะ ดีไซน์บ้านเมืองฝรั่งนะคะ เมืองนอกจ้ะ เราเดินเราก็ต้องระวังจักรยานด้วยนะคะ เพราะว่า จักรยานเยอะมากจ้ะ เราไม่ได้ระวังรถยนต์นะคะ ระวังรถจักรยานจ้ะ เพราะว่ารถยนต์ไม่ค่อยมีนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เป็นตัวอะไรนะคะ นี่มันหูมันยาวๆอะไรแบบนี้นะจ๊ะ Nada ก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ Nada ก็มานั่งทานกาแฟนะคะ นี่นะคะ 17 กับ 18 ยูโรจ้ะพี่น้อง เนี่ยประมาณ 500-600 บาทจ้ะ แค่นี้นะจ๊ะ ถ้าเป็นเงินไทยเรานะคะ 17-18 ยูโรนะจ๊ะ 30 ยูโรมันก็370 370 8 ยูโร 8 3 21 เป็น 700-800 นะคะ พี่น้องเนี่ยนะคะ ของแพงเหมือนกันนะคะ ถ้าเราคิดเป็นเงินไทยนะคะ มันแพงจ้ะ แต่ถ้าเราเป็นคิดเป็นเงินยูโรก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ พี่น้อง ไม่ดราม่านะคะ เพราะว่าเมืองนอกของก็แพงเหมือนบ้านเรานะจ๊ะ บ้านเราก็แพงเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นขนมเค้กจ้า นี่นะจ้า นู่นนะคะ อันนี้ Nada ก็นั่งอยู่ ชั้นสูงนะคะ ที่ร้านกาแฟจ้า อันนี้ Nada ก็ถ่ายจากข้างบนลงมาข้างล่างจ้า ผู้คนก็เดินกันไปมานะคะ แต่ก็ปลอดภัยอย่างหนึ่งค่ะ เพราะว่า ไม่มีรถยนต์วิ่งเข้ามานะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าของยี่ห้อ CA นะคะ ของเยอรมันจ้า นี่นะคะ คนเยอะมากจ้ะ คนเยอะมากๆเลยอะ ทั้งคนจีนคนไทยนะคะ หลากหลายประเทศจ้ะ ส่วนมากเขาก็จะเดินนะคะ มาเทรมค่ะ นั่งรถนั่งเทรมมาแล้วก็บางคนก็เอารถยนต์ไปจอดไว้อีกที่หนึ่งแล้วก็เดินเข้ามาอะไรแบบนี้นะคะ บางคนก็ปั่นจักรยานมาแล้วก็มาจอดแล้วก็เดินมาเที่ยวนะคะ นี่นะคะ ในร้านกาแฟนะคะ อันนู้นจะเป็นคนไทยค่ะ ที่ Nada เห็นนะคะ ได้ยินเขาพูดภาษาไทยกันอยู่อะจ้ะ นี่ Nada ก็กำลังจะกลับไปขึ้นเทรมนะคะ เดินออกจากร้านกาแฟแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็เดินมาแป๊บเดียวค่ะ จากร้านกาแฟมาก็ไม่ถึง 15 นาทีนะคะ ประมาณ 10 นาทีก็มาถึงที่เราจะขึ้นเทรมนะคะ เทรมแล้วก็ไปอีก2ป้ายค่ะ ประมาณ 5 นาทีนะคะเราตรงที่เราจอดรถไว้นะคะ แป๊บเดียวนะคะ ไม่ถึง 10 นาทีจ้า นี่นะคะ